สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ FC ปุ้ยนะคะจากทางช่อง YouTube นะคะ ได้ให้โอกาสปุ้ยได้มาดูแลนะคะ จองรถกันในวันนี้เป็นรถคันนี้เลยนะคะคอมพิวเตอร์เครื่อง 3,000 ปี 2018 นะคะ แล้วก็กำลังเลือกรถตรวจรถกันอยู่นะคะ เดี๋ยวปุ้ย พาไปชมรถนะคะเผื่อท่านใดนะคะ สนใจที่จะเข้ามาดูรถตู้ตอนนี้นะคะ เข้ามาใหม่ ๆ ยังสามารถเลือกรถได้นะคะ ราคาก็ยังคุยง่ายต่อรองได้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ภาษีปี 66ปึ๊บ อ้าวคันนี้ เป็นเบาะ V 3แถว ลูกค้าจองแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ 68,000 กิโลเมตรค่ะ ค่ะ รถมีหลายคันเลยนะคะ คันนี้เป็นคันที่ถูกเลือก สำหรับวันนี้ค่ะ ในแต่ละคันก็จะมีตำหนิแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเรารับสภาพคันไหน ได้บ้างตรงจุดไหนนะคะ เรามีการออกใบเคลมให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำรถไปเคลมนะคะ อย่างจุดต่างๆ ตรงนี้นะคะสามารถ ไปเคลมได้เลยค่ะ ก็จะมีรอยบุบนะคะ เล็กน้อยตามนี้ แอร์เย็นเชียบทั้งคันเลยนะคะ
นี่แหละปัญหารถมันเยอะ
รถเยอะมากค่ะเข้าออก ในโกดัง มาไวไปไว สดตัดจัดไฟแนนซ์ได้ ปิดจองไปหนึ่งคันนะคะวันนี้นะคะ เป็นลูกค้ามาจาก YouTube นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ให้โอกาสปุ้ยได้ดูแลนะคะ มาจองกันในวันนี้นะคะ